ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ นายจ้างระบุว่าจะรับผิดชอบลูกจ้างที่เคราะห์ร้าย ถูกไฟฟ้าช็อตจนพิการอย่างเต็มที่ นางสาวอริสาและนายจักรพงษ์ มูลสาระ สามีภรรยาเจ้าของร้านป้ายมิตรภาพ ได้เดินทางเข้าพบกับนางวษมล มณีสุต รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ปากคำในกรณีที่นายอภิชิต เต็มตาวงษ์ ลูกจ้างติดตั้งป้ายเกิดอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าช็อตจนพิการ โดยให้รายละเอียดว่าได้เปิดร้านโดยบ่ได้ทำประกันสังคมให้กับคนงานจริง แต่หลังจากเกิดเหตุ ตนได้ไปยื่นขอทำเรื่องให้กับคนงานที่มีอยู่ในร้านทั้งหมดแล้ว ทั้งนี้ขณะที่นายอภิชิตนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น ตนในฐานะนายจ้างได้เดินทางไปเยี่ยมดูแล และมอบเงินซอยเหลือเป็นค่ายา ค่ารักษารวมแล้วประมาณ 60,000 บาทเศษ ด้านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า ได้มีคำสั่งให้ทางผู้ประกอบการปฏิบัติตาม พ.ร.บ.และกฎกระทรวงกำหนดมาตรการในการบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ภายใน 30 วัน เสร็จแล้วก็ให้นำแผนการดังกล่าวมาให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความปลอดภัย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หากบ่ดำเนินการปฏิบัติตามคำสั่ง ก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมาย แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิ่ง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน